สวัสดีทุกคนจ้ะวันนี้ก็ มาทาบกิ่ง อันนี้กิ่งพันธุ์จ้ะแล้วก็ต้นพันธุ์เนาะ อุปกรณ์มีอะไรเด้ง มีด แล้วก็ ยางยืด ที่จะ ทาบกิ่งลงไปจ้ะ ก็ไม่ได้ทำคลิปยาวเลยจ้ะก็แอบทำตอนเบรกแต่ว่างานยังไม่เสร็จ ก็เลย ทำต่อจ้ะมันไม่แล้วมันเหลือ5กิ่งก็เลย มีโอกาสเขาไปกันหมดล่ะ ก็เลยได้ มาทำให้ดูจ้ะวิธีการทาบกิ่ง มาดูกันเด้อว่าทาบแบบไหน เราก็ เอาอันนี้ออกจ้ะ นี่เนาะ แล้วก็กรีด ต้องใช้ความสามารถตรงนี้จ้ะ กรีด แรกๆก็จะเก่งจ้ะเก่งจนปวดแขนนั่นแหละ นี่จ้ะได้ละ ไม่เคย ทาบเท่ากันสักทีมาดูวิธีการกรีดกัน มันก็จะยากในหนึ่งอีซ้ายกับอีขวาบ้านเองเนาะ กรีด นี่จ้ะประมาณนี้ แรกๆเก่งมากเลยจ้ะ นี่จ้ะเป็นทำได้ไง เห็นไหมแล้วก็ เอากิ่งพันธุ์มาทาบ กิ่ง น้อยก็กิ่งใหญ่ไม่สำคัญจ้ะ ต้องเอามาทาบแนวนี่จ้ะถึงจะติดจ้ะ เป็นอันเซ็ต ใช้เวลา20-30 วิ มาดูอีกกิ่งหนึ่งจ้ะ กรีดลงไป นี่จ้ะ ได้ละ แล้วก็กรีด กิ่งพันธุ์ ได้ประมาณนี้เนาะ เราก็เอามาทาบนะจ๊ะ 1 นาทีได้ไหม กิ่งหนึ่งได้1 นาทีนะ กิ่งหนึ่งได้1 นาทีเป๊ะ การทำงานก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจ้ะ ใช้ฝีมือและความสามารถ อดทน ทำให้ได้จ้ะ มันอีซ้ายก็อีขวามัน ปีนี้เป็นปีที่สองที่ทาบกิ่งเนาะ มือตอนนี้ก็ไม่ได้ชาเหมือนเมื่อก่อน ปีแรกมันเกร็งจ้ะ มันก็เลยชา ออก็เอามาด้วยคร่าวๆแค่นี้จ้ะ ตอนนี้เบรก คลิปนี้ไปก่อนเลยจ้ะ บ๊ายบาย